โครงการเที่ยวนี้มีกำไรเที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ประจำเดือนตุลาคม มีจุดหมายอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดในภาคอีสาน คือจังหวัดนครพนม สกลนคร และมุกดาหาร โดยเราจะไปเริ่มต้นการเดินทางกันที่จังหวัดนครพนม จะเริ่มจากนครพนม ลัดเลาะไปตามลำน้ำโขง มุ่งสู่มุกดาหาร จากนั้นจึงเข้าสู่สกลนคร และวกกลับเข้านครพนมอีกครั้งในวันสุดท้าย ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด สามวันสองคืน มุกดาหารเป็นจังหวัดลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของไทย แยกตัวออกมาจากนครพนมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อท่านมาที่มุกดาหาร สถานที่ที่ท่านควรแวะไปชมเป็นแห่งแรก คือหอแก้วมุกดาหาร ซึ่งเป็นหอสูงที่มีที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองไปราว สอง กิโลเมตร ภายในอาคารแห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่เก็บรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของมุกดาหาร มีการจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้โบราณ และรูปภาพในอดีตของกลุ่มชนเผ่าจากฝั่งซ้ายของลำน้ำโขง ที่ได้โยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานในเขตพื้นที่ของมุกดาหาร เช่น ชาวภูไทย ข่า กระโซ่ กระเลิง เป็นต้น ด้านบนของหอจะเป็นจุดชมวิว ซึ่งสามารถมองเห็นตัวเมืองมุกดาหารและแม่น้ำโขงได้อย่างชัดเจนจากหอแก้ว คณะของเราได้แวะไปชมบรรยากาศของตลาดอินโดจีน ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ริมฝั่งลำน้ำโขง สถานที่แห่งนี้จะเป็นตลาดซื้อขายสินค้าตามแนวชายแดนที่สำคัญอีกแห่งของไทย เพราะนอกจากสินค้าของคนไทยแล้ว ยังมีบางส่วนที่นำเข้ามาจากจีน รัสเซีย เวียดนาม และลาว ตลาดวันนี้ค่อนข้างคึกคัก เพราะในช่วงออกพรรษาเช่นนี้ ชาวลาวจำนวนมากนิยมข้ามฝั่งโขงมาจับจ่ายสินค้าและท่องเที่ยวในประเทศไทย